นะฮะก็เข้าใจก็เข้าใจแหละ หมายถึงก็เข้าใจเจ้าหน้าที่เขาในการทำงานน่ะเพราะว่ามันมีเด็ก ประเด็นคือมันมีเด็กแล้วเขาก็ไม่อยาก ไม่อยากถูกฟ้องร้องทีหลังหมายถึงเจ้าหน้าที่อะนะมันก็ต้องรัดกุมถ้ามันเป็นคดีที่มันไม่ได้มีเด็กไม่ได้มีอะไรก็ ก็เขาก็คงไม่ถึงขนาดนี้อะนะ เขาก็คงไม่ถึงขนาดนี้แต่ประเด็นว่าเรื่องนี้มันมีเด็กเนาะ ประเด็นว่ามันมีเด็กแล้วมันมีนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห่วงเรื่องสิทธิเด็ก สิทธิเด็กใช่ไหมเดี๋ยวมันมีภาพมีอะไรหลุดไปอย่างเงี้ยเออ นะคะ อืมเอ็นดูเด็ก อืม ใช่ไหม <laughs> มันมีเด็กอืมมันมีเด็กไง มันมีเด็กโดยกฎหมายโดยกฎหมายไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเด็กคนนี้หรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่โดยกฎหมายไงกฎหมายมันให้การคุ้มครอง กฎหมายมันให้การคุ้มครองก็นั่นแหละอย่างที่ดิฉันพูดเนี่ยต้นเรื่องมันมาจากที่ครอบครัวเด็กไม่ save เด็กไงถ้าแบบผู้ปกครอง save เด็กไม่ปล่อยให้เด็กมาพูดเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผู้คนเขาก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยอืม นะคะดิฉันก็แนะนำนะคะใครที่จริงไม่ใช่ดิฉันหรอกทุกคนก็แนะนำนั่นแหละว่าให้หยุดเถอะ หยุดไปซะแล้วก็ให้เด็กได้ใช้ชีวิตของเด็กตามปกติ ให้เขาได้ไปเรียนให้เขาได้มีความสนุกสมวัย นะคะที่ที่เด็กควรอยู่คือโรงเรียนไม่ใช่โรงพัก นะคะที่จริงเด็กไม่ควรจะมาอะไรแบบนี้ นะเด็กเขาควรได้ไปอยู่โรงเรียนสนุกสนานตามวัยตามอะไรเขา อืม เฮ้ย นะคะ นั่นแหละ เออเด็กควรอยู่โรงเรียนค่ะไม่ได้ไม่ใช่โรงพัก ที่ที่เด็กควรอยู่คือโรงเรียนไม่ใช่โรงพัก นะคะอันนี้ตะเวนแต่เด็กต้องไปขึ้นศาลบ้างเด็กต้องไปโรงพักบ้าง เอาลองคิดดูให้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่มันถูกต้องไหมมันไม่ถูกต้องนะคะ เขาไม่ควรต้องมาเป็นแบบนี้ เออ เขาจะต้องเติบโตไปอีกไกล ชีวิตเขาเนี่ยจะต้องเจอผู้คนอีกเยอะเจอสังคมอีกเยอะ นะ แต่ก็ไม่ได้นำพาไงพูดแล้วก็พูดอีกอ่ะมันก็พูดซ้ำเขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้นำพา เขาก็ไม่ได้นำพาเดี๋ยวไปไลฟ์สดก็แวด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 อีกเหมือนเดิมไอตัวคุณจะพูดจะทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะแต่ว่าอย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวข้องเลย อย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวเลย นะ อย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวเลย อืมผู้ใหญ่จะทะเลาะกันอะไรกันก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ให้มันแฟร์ๆไปแต่อย่าเอาเด็ก อย่าเอาเด็กมาเป็น มาเป็นเกาะเป็นกำแพงเป็นอะไรนะ นะมันมันมันมองมุมไหนมันก็ไม่ดีนะขนาดดิฉันขนาดดิฉัน เอ่อขนาดดิฉันโดนเด็กเรียกลาอูลาอะไรดิฉันยังแบบลึกๆดิฉันสงสารนะดิฉันสงสารเด็กนะคะ ดิฉันสงสารเด็ก อืม และดิฉันคิดว่าอยู่ดีๆเด็กไม่มีทางถ้าโดยปกติอะเด็กคนไหนอยู่ดีมันจะมาด่าดิฉันใช่ไหมล่ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก นั่นแหละโดยสภาพแวดล้อมด้วยอะไร ด้วยการชักจูงด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เด็กเขาสำคัญตัวเองผิดเข้าใจตัวเองผิด ไปมันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ ย้ำอีกทีว่าที่ที่เด็กควรอยู่คือบ้านกับโรงเรียนนะคะ ไม่ใช่ศาลกับโรงพักศาลกับโรงพักไม่ใช่ที่ที่เด็กควรไปอยู่ ฉะนั้นก็จบเรื่องนี้ได้แล้ว จบเรื่องนี้ได้แล้ว นะไม่ใช่ไปดันทุลังอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ไปดันทุลังอยู่ มันไม่ใช่เรื่องดีนะเอาสมมุติว่าถ้าเราที่ดิฉันเป็นผู้ปกครองเด็กอย่างเงี้ยแล้วคนมาโห่ใส่ลูกดิฉันน่ะ ไอเราเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะมีวุฒิภาวะมีภูมิต้านทาน กับเสียงโห่เสียงด่าแต่เด็กเขาไม่มี คุณต้องมองในมุมกลับนะคะเด็กเคยอยู่แต่ในสภาพแวดล้อมที่ คนกราบเขาไหว้เขาเรียกเขาว่าเป็นอาจารย์น้องนั้นน้องนี้มีแต่เสียงสาธุ แล้ววันหนึ่งเขาต้องมาอยู่ในสภาพที่เขาโดนโห่ไล่โห่อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เด็กควรควรได้รับอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เด็กควรจะได้รับ นะ อืม นะคะเออ อันนี้ดิฉันพูดในฐานะกัลยาณมิตรนะว่า ตัวคุณอ่ะคุณอยากจะชนะหรือคุณอยากจะสู้อะไรมันก็เรื่องของตัวคุณแต่ว่าคุณต้องนึกถึงเด็กนึกถึงลูกคุณนะเรื่องนี้มันมีผลกับลูกคุณ เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็กระเตงลูกคุณไปศาลเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็กระเตงลูกคุณมาโรงพักเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ที่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ที่อันนี้พูดด้วยความ ด้วยความปรารถนาดีเลิกเถอะเลิกเถอะอย่าดันทุลังเลย นะคะอย่าดันทุลังเลย เออ ให้เด็กเขาได้ไป ไปเรียนรู้ไปอะไรแล้วถ้าวันหนึ่ง แล้วถ้าวันหนึ่งเขาบรรลุนิติภาวะแล้วอะไรแล้วเขายังจะเลือกเดินทางนี้ก็เรื่องของเขานะคะ เออตอนนี้ให้เขาเรียนรู้ไปก่อน ให้เขาเรียนรู้ไปก่อน เออถ้าวันหนึ่งเด็กเขาบรรลุนิติภาวะแล้ว นะรู้จัก ผิดชอบชั่วดีด้วยด้วยตัวเองแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้วเขายังจะเลือกเป็น องค์เทวาเนรมิจุติเป็นอะไรให้เขาเป็นไป เออ นะแต่ให้เขาพร้อมก่อน ให้เขามีอะไรอ่ะสามารถมีวิจารณญาณที่เขาจะเลือกได้ด้วยตัวเอง มันเป็นภาพที่ดิฉันไม่ได้ชอบนะคะที่ไม่ใช่เป็นภาพที่ดิฉันรู้สึกสะใจนะ เออจากภาพที่เด็กโดนโหโดนอะไรอ่ะถ้าไม่มีเด็กอ่ะเรื่องนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้เลย แต่นี่มันมีเด็ก แล้วก็เข้าใจว่า เจ้าหน้าที่เขาจำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะในมุมหนึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้างเก้าเข้ากล้าเข้าข้างเชื่อมจิตหรือเชื่อมอะไรแต่ว่า ต่อให้เขา เป็นผู้ต้องหา ต่อให้เขาเป็นผู้ต้องหาเป็นอะไร เขาก็ต้องมีได้รับสิทธิการคุ้มครองโดยกรอบของกฎหมาย ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อืม ก็นั่นแหละ อืมก็นั่นแหละส่วนสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไปก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามขอบเขต ตามขอบเขต นะ อืม เขาไม่ได้หนักหรอกดิฉันคิดว่าเขาไม่ได้หนัก เจ้าหน้าที่เขารู้เพราะว่าเขาก็ต้อง save ตัวเองใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ต้อง save ตัวเองถ้าเขาไปปล่อยให้ ผู้สื่อข่าวละเมิดเด็ก มีการถ่ายรูปถ่ายเด็กอะไรไปลงเดี๋ยวโดนฟ้องเข้ามาเขาโดนจริงเขาโดนจริงนะคะในฐานะเจ้าพนักงาน หนึ่งห้าเจ็ดปล่อยปละละเลย เขาก็โดน เขาก็โดน <laughs> ต้องเห็นใจเขา ก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะคะอันนี้พูดแบบกลางๆก็ต้องเห็นใจเขานะ อืมเขาก็ต้องทำตามหน้าที่แหละ เขาก็มีสิทธิ์เนี่ยมันถึงมีมันถึงมีสิทธิของผู้ต้องหาไงว่าจะให้สัมภาษณ์กับสื่อก็ได้หรือไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้ อย่างเงี้ยมันเป็นสิทธินะคะ จะไม่เปิดหน้าก็ได้ก็เป็นสิทธิอีกเหมือนกันนะคะ มันเป็นสิทธิ <laughs> อันนี้พูดแบบ พูดแบบกลางๆพูดแบบกลางๆ ส่วนเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้ปกครองเขาหรืออะไรเนี่ยพูดได้ค่ะพูดไปเถอะ พูดได้เราสามารถพูดได้นะคะโดยกรอบโดยกรอบของกฎหมายเราก็พูดไปอะไรไป อย่างใครหลายคนที่เขาไปเขาก็มีสิทธินะพี่หนุ่มเขาก็ไปได้เพราะเขาเป็นผู้ร้องทุกข์ พี่ต้นอ้อเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปได้เพราะว่าทางนั้นก็พาดพิงเขาไงแอดมินนะแอดมิน เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ เขาอ้างว่าแอดมินของฝั่งนั้นก็ว่าเขาอะไรเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปได้ นะคะอืม อืม นะคะ ก็นั่นแหละ แต่ดิฉันเป็นคนนอก นั่นสิไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอาลูกมาด้วยอันนี้ไม่รู้เป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าลูกเขาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบนะคะไม่ทราบไม่ทราบจริงๆว่าต้องไปดูตอนที่พี่หนุ่มเขาเขาร้องทุกข์อะค่ะว่าเขาร้องว่ายังไง ถ้าพี่หนุ่มเขาร้องทุกข์แล้วมีเด็กเกี่ยวด้วยเด็กก็ต้องมา อืม นะคะ ดิฉันไม่รู้ค่ะดิฉันไม่เห็นไอ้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 ตัวใบรับแจ้งความอ่ะดิฉันไม่เห็นนะคะ อืม นะคะ วันนี้ในเรื่องสุคนตามดิฉันไปก็ไม่มีไม่มีประโยชน์ดิฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับเคสนี้ไม่ได้เกี่ยวนะคะ เพราะว่าเคสนี้คนเกี่ยวข้องโดยตรงคือพี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาไปร้องทุกข์เรื่องของเขา ที่เขาถูก พาดพิงในไลฟ์สด หลายๆเรื่องนะคะหลายๆเรื่อง ที่เขารู้สึกว่าเขาเสียหาย น่าจะเป็นเรื่องประเด็นเรื่องชู้เรื่องอะไรแล้วก็เรื่องที่เขารายการเขาโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้คำแรงนะคะใช้คำแรง ใช้คำแรงไม่มั่นใจว่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่านะคะไม่มั่นใจ ใช้คำแรงก็คือทั้งตัวพี่หนุ่มโดนด่าทั้งตัวสื่อโดนด่า เขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง ตัวเองมันก็มันก็แค่เป็นเรื่องของการไป แสดงความบริสุทธิ์จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยดิฉันอยากบอกนะคะดิฉันเนี่ย ไปโรงพักเนี่ยไปปั๊มนิ้วมือมาสามครั้งแล้ว ก็โดนแจ้งความเหมือนกัน ก็มีใบเรียกมาแล้วก็ไป เจ้าหน้าที่เขาก็อำนวยความสะดวกให้หมดนะคะอันนี้พูดแบบพูดแบบกลางๆเลยนะคะเขาก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เรา ดิฉันก็ไปอย่างดิฉันถูกแจ้งความที่สน.พหลโยธินถ้าจำไม่ผิดใช่จำจำชื่อสน.ไม่ได้นะคะ เราก็ไป ตำรวจเขาก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เรา ต้องปฏิบัติกับเราอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะว่าเรื่องผิดถูกไม่ผิดเป็นเรื่องของศาล ไม่ไม่ไปไม่ไปก่อนนัดไม่ไปก่อนนัดยกเว้นว่านัดมันสามารถเลื่อนได้นะคะ สามารถเลื่อนได้ถ้าเราแต่เราต้องไปแจ้ง ไปแจ้งกับกับคนที่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ เจ้าหน้าที่เวรน่ะเจ้าพนักที่เขาที่เขา เอ่อ ลงบันทึกประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไป เขาก็ไปปั๊มลายนิ้วมือเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องปั๊ม ไม่ใช่สมัยก่อนเป็นหมึกเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนร้อยเวรอ่าใช่เราก็ไปรายงานตัว แค่นั้น แค่นั้นค่ะ แค่นั้น ไปรายงานตัวเสร็จก็ ทีนี้ก็รอ อ่าถ้าเขาจะสั่งฟ้องเราทีนี้เขาก็จะนัดเราเพื่อไปพบอัยการตำรวจก็จะพาตัวเราไปพบอัยการ อ่าอัยการดูสำนวนดูอะไรอ่ะมีมูลอัยการสั่งฟ้องอัยการก็จะพาเราไปไป ไปศาล ไปศาล ไปศาลปุ๊บทีเนี้ยถ้าไปศาลปุ๊บก็ต้องเตรียมเงินประกันตัวแล้วนะถ้าอันนี้บอกไว้เลยนะคะ <laughs> ในฐานะเป็นรุ่นพี่อ่ะถ้าสมมติคุณโดนแจ้งหาแจ้งข้อข้อกล่าวหา อ่าในข้อกล่าวหาอะไรอ่ะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา อ่ะสมมติโดนแจ้งความ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตำรวจส่งฟ้อง อัยการสั่งฟ้อง ก็ไปศาล อัยการก็จะนัดเราก็ต้องอัยการก็ต้องพาตัวเราไปศาล นะคะแล้วก็เตรียมเงินประกันตัว หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยทั่วไปนะคะก็ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็คุณก็ต้องเตรียมใจอ่ะ คุณเป็นจำเลยแล้วเขาเรียกว่าคุณเป็นจำเลยแล้วคุณเป็นจำเลยปุ๊บ ก็ศาลก็ให้สิทธิการประกันตัว นะคะถ้าเป็นคดีลหุโทษ เป็นคดีลหุโทษคุณก็ต้องลงไปอยู่ใต้ถุนศาล คุณก็ต้องลงไปอยู่ใต้ถุนศาลถ้าวันไหน คดีเยอะ คดีเยอะ <laughs> คนเยอะก็ไปรออยู่ใต้ถุนศาล สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ไปนั่งรอ อืม <laughs> รอศาลรอศาลเรียก ใต้ถุนนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ห้องเวรชี้ห้องเวรชี้ก็คืออยู่ใต้ถุนศาลนั่นแหละ <laughs> เขาก็จะค้นตัวเราตรวจตัวเรานู่นนี่นั่นห้ามเอาอะไรเข้าไป ขนาดยาดมเป็นหลอดแก้วมันยังไม่ให้ดิฉันเอาเข้าไปเลย <laughs> เอาคนคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปนาฬิกาเอาไปได้แต่ห้ามเป็นเอ่อสมาร์ทวอทช์ ไม่ได้ Apple Watch อะไรเงี้ยไม่ได้ ทั่วไปได้ก็เข้าไป ศาลเขาก็จะศาลก็จะออกนั่งบัลลังก์เป็นวิดีโอคอลนะ จำเลยชื่อนี้ใช่ไหมนั่นจำเลขบัตรประชาชนตัวได้ไหมอะไรไหม ศาลก็จะบอกว่าเราถูกฟ้องนะด้วยข้อหาคดีนี้อัยการสั่งฟ้องเราด้วยข้อหาคดีนี้นี่นู่นนี่นั่น โจทก์เป็นใคร มีทนายหรือยัง ต้องการจะให้ศาล ตั้งทนายให้ไหม เนี่ยศาลก็จะถามแล้วก็บอกว่ามีทนายแล้วจะให้การยังไงเขาจะถามตั้งแต่ข้างบนแล้วนะว่าจะให้การยังไงมันก็บอกว่าให้การปฏิเสธ ให้การปฏิเสธค่ะ อืม ก็ศาลก็จะนัดวันนัดวันคุ้มครองก่อน นัดวันคุ้มครองก็คือไก่เกลี่ยนั่นแหละศาลก็จะนัดวันคุ้มครองสิทธิ์ของจำเลย ก็ไปไก่เกลี่ยเราประสงค์จะไก่เกลี่ยไหม ถ้าเราไม่ประสงค์จะไก่เกลี่ยเราก็ให้ทนายเรา เขียนใบว่าเราไม่ประสงค์ไม่ต้องไก่เกลี่ยข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยสามารถยื่นความประสงค์ได้ถ้าจะไก่เกลี่ย ก็ต้องไปศาลในวันที่ศาลนัดไก่เกลี่ยคุ้มครองสิทธิ์เขาเรียกว่าไปคุ้มครองสิทธิ์ถ้าตกลงกันได้ก็ ชดใช้ค่าเสียหายนู่นนี่นั่นก็คดีก็ไม่ต้อง นำสืบ ก็ไม่ต้องขึ้นศาล แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็ ก็จะมีอีกวันหนึ่งใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าวันนัดตรวจพยาน ตรวจพยานหลักฐานก็จะมีวันนัดตรวจพยานหลักฐานมันไม่ใช่จบง่ายเห็นไหมเนี่ยมันยุ่งยากนะคะทุกคน หลายเรื่องหลายราวอ่ะก็วันนัดตรวจพยานหลักฐานก็ไป ไปนัดตรวจพยานหลักฐาน นู่นนี่นั่น แล้วก็จะอีกวันหนึ่งก็เป็นวันสืบพยาน เนี่ยหลายเรื่อง <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังขั้นตอนเผื่อใครไม่เข้าใจขั้นตอนทางกฎหมายว่ามันมีขั้นตอนเขาก็ทำเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าทำเป็น ขั้นตอน ของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ของเขา นู่นนี้นั่นไปนะ ฉะนั้นก็สรุปก็คือทุกอย่างมันทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ภายใต้ภายใต้กฎเกณฑ์ของกฎหมาย มันจะมีสเต็ปเขาหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ก็ว่ากันไป ขอบคุณนะคะอืม เขาไม่ได้อารักขาเขาไม่ได้อารักขานะคะแต่ว่า ด้วยความที่ว่า คดีเนี้ยเรื่องเนี้ยมันเป็นมันเป็น มันเป็นประเด็นฮอตทิชชู่มันเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมีกองทัพนักข่าวมีผู้คนที่ไปอยู่ที่หน้าสน.ใช่ไหมเป็นจำนวนมากเขาก็จำเป็น ที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้อารักขามันแต่เขา ต้องอะไรอะไปจัดการเพื่อให้ทุกคนที่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ กระทำตามกฎหมาย เอาถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าสมมตินักข่าวบุกเข้าไปคนบุกเข้าไปในสน.เป็นการไปละเมิดสิทธิของผู้ต้องหา ซึ่งมีเด็กประเด็นคือมันมีเด็กถ้าไม่มีเด็กก็คงไม่ถึงขนาดนี้แต่มันมีเด็ก เข้าใจไหมมันมีเด็กเขาก็เลยต้องทำ เพราะถ้าเดี๋ยวไม่ทำงานก็เข้ามันเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อย <laughs> ก็มันมีกองทัพนักข่าวไป มันมีคนไป <laughs> นะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอะไรอะแต่ว่าในรายละเอียดของของกฎหมายไม่ได้อภิสิทธิ์หรอกค่ะไม่ได้อภิสิทธิ์หรอก ไม่ได้อภิสิทธิ์หรอก ก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าปั๊มลายนิ้วมือด้วยเนี่ยเป็นผู้ต้องหาแล้วนะ ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะถ้าจำผิดขอโทษด้วยถ้าถึงขั้นว่าไปปั๊มลายนิ้วมือแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือคุณตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะต่อไปนี้คุณต้องไปรายงานตัวแล้วนะมันเขาจะมีวันต้องไปรายงานตัวนู่นนี่นั่น มันเป็นมันเป็นกระบวนการของการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะดูและจะสั่งส่งฟ้องไม่ส่งฟ้อง อืม เข้าใจไหม อืม มันไม่ใช่ว่าเอาความถูกใจ <laughs> มันไม่ใช่ว่าเอาแค่ความถูกใจมันไม่ได้นะคะ เออความถูกต้องกับความถูกใจมันก็ต้องไปด้วยกัน อารมณ์ความรู้สึกเรื่องหนึ่งความถูกต้องอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ เออ อารมณ์ความรู้สึกของเราเราอยากเห็นอยากให้มันออกมาอยากอยากเห็นหน้ามันเหวออยากให้มันนู่นนี่นะอันนี้มันเป็นความรู้สึกเรา แต่โดยความถูกต้องทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไม่ได้ เด็ก มีเด็ก ก็แค่นั้นเออนะคะ นะคะ <laughs> เอาเอาความอย่าให้มันมีแต่ความถูกใจเลยค่ะสังคมไทยอ่ะ ให้มันมีความถูกต้องด้วย ให้ให้ทุกคนมันมันอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกัน นะคะให้มันทุกคนมันอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันให้การบังคับใช้กฎหมาย มันเสมอกันแล้วก็หวังว่าตำรวจดูแลเคสนี้แล้วก็ช่วยดูแลเคสอื่นๆด้วยนะ เคสที่ประชาชนที่เขาไม่ได้มีคนสนใจแล้วก็แบบ อะไรแบบนี้ก็หวังนะคะแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างนี้ที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ ใส่ใจสิทธิของผู้ต้องหา <laughs> ก็เรียกว่าอะไรถูกหรือเปล่าไม่ใช่สิทธิของอะไรอ่ะก็ดูแล้วไหม <laughs> เออแบบนี้นะคะ ทุกเคสทุกเคสให้มันเสมอภาคกันทุกเคสนะคะ ก็ฝากไว้ด้วย <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่แต่เคสนี้นะคะเออจบแค่นี้ก่อนจบก่อน